ข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคอาเซียนในปี 2025 คือการเปิดเผย เทคโนโลยีลับจากประเทศลาวที่หลายฝ่ายไม่เคยคาดคิดมาก่อนเทคโนโลยีนี้ถูกปกปิดมานานกว่า 5 ปีและเพิ่งถูกเปิดเผยต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการจุดมุ่งหมายสำคัญของโครงการคือการเพิ่มศักยภาพทางการทหารของลาวให้ก้าวทันประเทศเพื่อนบ้านรายงานบางฉบับระบุว่าลาวได้รับการสนับสนุนด้านวิศวกรรมและองค์ความรู้จากพันธมิตรลับสิ่งที่ทำให้โลกตะลึงคือแม้ลาวจะถูกมองว่าเป็นประเทศเล็กแต่กลับพัฒนาเทคโนโลยีที่เหนือความคาดหมายหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีนี้คือระบบโดรนติด อาวุธอัจฉริยะที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ควบคุมโดรนดังกล่าวสามารถบินลาดตระเวนตรวจจับและโจมตีได้ โดยไม่ต้องใช้คนบังคับโดยตรงนอกจากนี้ลาวยังถูกกล่าวถึงว่าได้พัฒนาดาวเทียมสอดแนมขนาดเล็กสำหรับการเก็บข้อมูลทางทหารดาวเทียมรุ่นใหม่นี้มีต้นทุนต่ำแต่ให้ประสิทธิภาพสูงจนหลายประเทศต้องจับตามองผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า หากระบบเหล่านี้ถูกใช้งานจึงจะเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพลาวอย่างมหาศาลนักวิเคราะห์บางรายมองว่านี่อาจเป็นหมากเกมใหม่ ที่จะเปลี่ยนดุลอำนาจในอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยเวียดนามและกัมพูชาต่าง เร่งติดตามความคืบหน้าของเทคโนโลยีนี้อย่างใกล้ชิดแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลทางการมากนัก แต่ข่าววงในระบุว่าลาวได้ทำการทดสอบภาคสนามแล้วผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่าโดรนรุ่นใหม่สามารถบินต่อเนื่องได้นานกว่าที่คาดการไว้เทคโนโลยีดังกล่าวยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบควบคุมกลางทำให้การประสานงานทางทหารมีประสิทธิภาพสูงขึ้นหลายประเทศตั้งคำถามว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนครั้งนี้จีนรัสเซียหรือยุโรป ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือลาวได้ยกระดับสถานะตนเองในเวทีภูมิภาคนี้ไม่ใช่เพียง เรื่องการพัฒนาอาวุธแต่ยังสะท้อนถึงความพยายามของลาวที่จะก้าวออกจากเงาของชาติอื่น หากโครงการนี้เดินหน้าอย่างเต็มรูปแบบอาเซียนอาจต้องเจรจาใหม่ด้านความมั่นคงร่วมกันคำถามใหญ่ในตอนนี้คือเทคโนโลยีลับลาว 2025 จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริงๆหรือเพียงแค่เครื่องมือทางการเมือง